มันเหมือนมันจะอยู่ไม่สุขแล้วมันจะร้อนรนคือพอเจอปัญหาปุ๊บจิตมันตกเพราะฉะนั้นผมฝากท่านผู้ชมเวลาที่เราเจอปัญหาเข้ามาในชีวิตเราขอให้เราตั้งสติและใจเย็นๆสติและความใจเย็นนั้นแหละมันจะทำให้เราคิดหาทางออกในการแก้ไขปัญหาได้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องใช้สตินะครับมันจะทำให้เราจะรู้และก็จะทำให้เรามีความคิดเพิ่มมากขึ้นผมเห็นเวลาที่เราร้อนรนนะครับตัวผมเองก็เหมือนกันนะครับเวลาที่เราร้อนรนเนี่ยเราจะแก้ปัญหาเนี่ยไม่ละเอียดแล้วก็ตกตกหล่นหล่นผลสุดท้ายมันแก้ไม่สุดพอแก้ไม่สุดปุ๊บปัญหามันก็ยังเกิดเหมือนเดิมนะครับปัญหาทุกปัญหาในโลกนี้ไม่ใช่ปัญหาที่ร้ายแรงหรือยิ่งใหญ่อะไรมากทุกทุกคนมีปัญหาเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าเราจะแก้ไขจากสิ่งที่มันกำลังร้อนกำลังเผาเราเนี่ยให้มันเย็นลงอย่างไรเพราะฉะนั้นก็ใช้ความเย็นเข้าลูบ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจและช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงตัวเองมาบอกเล่าท่านผู้ชมผ่านทางช่องทาง YouTube ชื่อช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปเรื่องราวต่างๆบอกเล่าอาชีพการเลี้ยงวัวได้แนะนำอาชีพที่ควรที่จะลงทุนในอนาคต ได้แนะนำแทคติกในการทำธุรกิจและก็ได้บอกวิธีการในการที่จะปรับปรุงพัฒนาตัวเองได้มีท่านผู้ชมได้ให้ความสนใจเข้ามารับชมรับฟังและแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ข้อมูลนี้สะท้อนให้เห็นถึงวันนี้ท่านผู้ชมมีความสนใจในการที่ทำอย่างไรที่จะทำให้วิถีชีวิตเราดีขึ้นทำอย่างไรที่จะมีช่องทางในการหารายได้เพิ่มมากขึ้นผมว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ดีครับเพราะวันนี้แสดงว่าคนเรากระตือรือร้น ในการที่จะทำให้ชีวิตเรา มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น และข้อมูลหนึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงภาวะที่มีการยากลำบากในการหารายได้ เพราะว่ามันมีรายจ่ายที่เพิ่มมากขึ้นในขณะที่รายได้อาจจะเท่าเดิมหรือลดลง ผมให้กำลังใจสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังต่อสู้ท่านผู้ชมที่กำลังดิ้นรนเพื่อที่จะทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากความยากลำบาก สำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมอยากจะให้ผมได้ให้คำแนะนำได้ให้แนวคิด ในการที่เราคิดที่จะเริ่มต้น ทำไมมันเริ่มต้นยากเหลือเกินทำไมชีวิต ถึงต้องเจอกับปัญหาเจอกับวิกฤตอะไรเยอะแยะแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่ปัญหาต่างๆมันจะหมดจะสิ้นสักทีผมเชื่อว่าวันนี้นะครับหลายๆคน เจอปัญหามาเยอะแยะ เปลี่ยนงานแล้วเปลี่ยนงานอีก ปรับปรุงตัวเองแล้วปรับปรุงตัวเองอีก แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากปัญหาเดิมๆไปได้สักที ผมให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่กำลังเจอปัญหาและเจอวิกฤตผมจะนำ ประสบการณ์ และวิธีการและแนวคิด ที่ผมได้ผ่านวิกฤตต่างๆมา ได้มาถ่ายทอดข้อมูลให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ผมฝากท่านผู้ชมนะครับเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราเจอปัญหาหรือเราเจอวิกฤต ขอให้ท่านผู้ชมเปิดใจของตัวเองให้กว้าง และวิเคราะห์ว่าปัญหาและวิกฤตนั้น ต้นเหตุของปัญหาหรือรากเหง้าของปัญหา หรือถ้าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า root cause มันคืออะไร ต้นเหตุของมันคืออะไร เราวิเคราะห์ออกมาให้ได้ แล้วเมื่อเราเห็นต้นเหตุของปัญหาแล้ว ถามใจตัวเองดู เราควรที่จะแก้ไขที่ต้นเหตุของปัญหาหรือที่ปลายเหตุ ถ้าเราแก้ไขที่ต้นเหตุของมันได้ มันก็จะทำให้ปัญหานั้นจบสิ้น แต่ถ้าเราไปแก้ที่ปลายเหตุ แต่ต้นเหตุไม่ได้ถูกแก้ไข มันก็ยังจะเกิดปัญหา แบบเดิม ตามมา การแก้ปัญหาของคนหลายๆคน เวลาที่เกิดปัญหาเกิดขึ้น เราไปแก้ที่ปลายเหตุ มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาของสิ่งนั้นได้เลย ผมยกตัวอย่างเช่น เอาปัญหาที่สังคมไทยเจออยู่ทุกวันนี้ ปัญหาเรื่องยาเสพติด เอาง่ายๆสมมุติว่า ลูกหลานเราติดยาเสพติด ปัญหายาเสพติดมันมาจากตรงไหนครับ มันมาจากมีผู้ค้ายาเสพติด และก็ส่วนของลูกเราที่เกี่ยวข้องก็คือลูกเราไปเสพยาเสพติด แล้วเวลาที่ ลูกหลานเราถูกตำรวจจับ คนส่วนใหญ่ก็จะไปประกันตัวออกมา เพราะกลัวลูกหลานจะติดคุก ก็ทำอย่างไรให้โทษหนักกลายเป็นเบา แต่ต้นเหตุมันก็คือคนของเรามันไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด วันนี้เราไปแก้กลัวว่าลูกหลานจะติดคุก แต่การที่เราประกันตัวออกมาหรือช่วยวิ่งคดีจนกระทั่งหลุดคดีออกมา ลูกหลานเรายังไปยุ่งกับยาเสพติดอีกไหมครับก็ยังไปยุ่งอยู่เหมือนเดิม เพราะเราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุของปัญหาแต่เราไปแก้ที่ปลายเหตุของปัญหา ถ้าเรายอมที่จะให้ตำรวจเอาลูกหลานเราไปบำบัด นั่นก็มีโอกาสที่ลูกหลานเราจะเลิกยาเสพติดได้ หรือถ้าตำรวจไปกวาดล้างที่ต้นตอของคนที่จำหน่าย มันก็จะเป็นการขุดถอนรากถอนโคนของคนที่มาทำให้เกิดการซื้อขายยาเสพติดเกิดขึ้น นี่ผมยกตัวอย่างนะครับ หรือถ้าจะเป็นเรื่องของรายได้และการเงิน วันนี้รายได้เราไม่พอกับรายจ่าย เพราะสามีภรรยาอาจจะมีคนที่ทำงานคนเดียว เสร็จแล้วคนหนึ่งคนต้องแบกรับภาระทั้งครอบครัว ปัญหาของมันก็คือการที่มีคนทำงานหาเงินได้แค่คนเดียว แต่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายทั้งครอบครัว ต้นเหตุของมันคือคนที่ทำงานน้อยเกินไป แต่รายจ่ายมันเยอะ ถ้าเราไปแก้ไขที่ต้นเหตุ ก็คือเพิ่มจำนวนของคนที่หารายได้ สามีและภรรยาก็ต้องพากันไปสมัครงาน พากันที่จะหาเงิน อาจจะทำอาชีพเสริม อาจจะปลูกผักขาย อาจจะรับของมาขาย ถ้าเราแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ มันก็จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นมาหลายทาง จากแทนที่จะมีรายได้แรงเดียวก็มีสองแรงสามแรงขึ้นมา ลูกอาจจะช่วยทำงานด้วย ทุกคนต้องยอมรับนะครับ ไม่ใช่ว่าเวลาที่เงินขาดมือแล้วก็มาบ่นว่าเงินไม่พอใช้ แต่ต้องถามว่าวันเนี้ยทั้งหมดในครอบครัวเนี่ยช่วยกันหารายได้หรือไม่ ต้นเหตุของปัญหาที่เงินไม่พอใช้เพราะอะไร เพราะมันมีคนรอใช้เยอะแต่คนหาน้อย เราก็ต้องไปวิเคราะห์ที่ต้นเหตุของปัญหา การที่จะทำให้ปัญหาต่างๆมันแก้ไขได้หรือทุเลาได้ ผมแนะนำท่านผู้ชมนะครับ เราต้องตัดความรู้สึกส่วนตัวออก คนส่วนใหญ่ที่เวลาที่จะต้องถูกจี้ถูกวิเคราะห์ลงไปถึงรากเหง้าของปัญหา คนส่วนใหญ่จะค่อนข้างรับไม่ได้ พยายามที่จะทำอย่างไรก็ได้ที่ไม่อยากที่จะให้ตัวเองนั้นรู้สึกเหมือนกับตัวเองนั้นด้อยค่า หรือตัวเองดูแล้วดูไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคิดจะแก้ปัญหาขอให้เรามองไปที่ต้นเหตุของปัญหา ผมฝากท่านผู้ชมนะครับ อะไรที่มันเป็นต้นเหตุท่านต้องแก้ตรงนั้น เมื่อเราแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุได้แล้ว เมื่อเราวิเคราะห์ถึงต้นเหตุของปัญหาได้แล้ว ทีนี้เราก็ต้องมามอง มามองอย่างไรครับ มามองว่าวิธีการแก้ปัญหาเราจะทำอย่างไร คนส่วนใหญ่เวลาที่จะแก้ไขปัญหา จะชอบที่จะแก้ไขปัญหาจากเรื่องที่มันใหญ่ เวลาที่เราไปแก้ปัญหาเรื่องที่มันใหญ่ มันจะทำให้เราค่อนข้างที่จะแก้ปัญหานั้นยาก ผมแนะนำว่าให้เราค่อยๆไปมองว่าปัญหาสิ่งเล็กๆที่เราพอแก้ได้ค่อยๆแก้ แก้จากเล็กไปหาใหญ่ อย่าไปแก้จากใหญ่มาหาเล็ก เพราะไม่งั้นมันจะไม่เสร็จสักที เราค่อยๆตัดประเด็นปัญหาออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแก้จากเล็กไปใหญ่ ถัดมานะครับ เวลาที่คิดจะแก้ปัญหา สังเกตไหมครับเวลาที่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เข้ามาในชีวิต คนที่ได้รับปัญหานั้นจะค่อนข้างร้อนรน มันเหมือนมันจะอยู่ไม่สุขแล้วมันจะร้อนรนคือพอเจอปัญหาปุ๊บจิตมันตก เพราะฉะนั้นผมฝากท่านผู้ชมเวลาที่เราเจอปัญหาเข้ามาในชีวิตเราขอให้เราตั้งสติและใจเย็นๆสติ และความใจเย็นนั้นแหละมันจะทำให้เราคิดหาทางออกในการแก้ไขปัญหาได้ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องใช้สตินะครับมันจะทำให้เรา จะรู้และก็จะทำให้เรามีความคิดเพิ่มมากขึ้น ผมเห็นเวลาที่เราร้อนรนนะครับตัวผมเองก็เหมือนกันนะครับเวลาที่เราร้อนรนเนี่ยเราจะแก้ปัญหาเนี่ย ไม่ละเอียดแล้วก็ตกตกหล่นหล่นผลสุดท้ายมันแก้ไม่สุดพอแก้ไม่สุดปุ๊บปัญหามันก็ยังเกิดเหมือนเดิมนะครับ ปัญหาทุกปัญหาในโลกนี้ไม่ใช่ปัญหาที่ร้ายแรงหรือยิ่งใหญ่อะไรมาก ทุกๆคนมีปัญหาเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าเราจะแก้ไขจากสิ่งที่มันกำลังร้อนกำลังเผาเราเนี่ยให้มันเย็นลงอย่างไรเพราะฉะนั้นก็ใช้ความเย็นเข้าลูบนะครับ ถัดมานะครับถ้าคนที่อยากที่จะคิดแก้ปัญหาได้ผมเคยพูดมาเสมอ ฝากท่านผู้ชม ลองเอาปัญหาของท่าน ไปปรึกษาคนที่เขามีความรู้มากกว่าเราหรือคนที่เขามีวุฒิภาวะมากกว่าเราที่เราคิดว่าเราอยากจะได้รับคำชี้แนะจากเขาเพราะการที่เราได้รับคำชี้แนะจากคนที่มีการศึกษาหรือคนที่มีวุฒิภาวะ มันจะทำให้เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเชิงระบบได้ เพราะคนที่มีความรู้หรือคนที่มีประสบการณ์และผ่านการแก้ไขปัญหามาแล้วเขาจะรู้วิธีการว่าควรที่จะแก้ไขปัญหาอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราไปปรึกษาคนที่มีความรู้นั้นไม่ได้สิ่งที่เสียหายแต่มันกลับจะเป็นสิ่งที่ดีกับเราเพราะมันจะเป็นการแก้ไขปัญหาเชิงระบบ แล้วถัดมานะครับเมื่อเราเกิดปัญหาเกิดขึ้น ปัญหาทั้งหมดทั้งมวล โดยส่วนใหญ่ มันต้องใช้เวลาในการแก้ไขเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการวัดความอดทน ของแต่ละคน ว่าแต่ละคนมีความอดทนแค่ไหน หลายๆคนทำไมถึงบ้านแตกสลายขาดหลายๆคนทำไมถึงต้องแยกทางกัน เพราะว่าเวลามีปัญหา กว่าที่ปัญหามันจะทุเลาหรือก่อนที่ปัญหามันจะเสร็จสิ้น หลายคนก็ทนไม่ได้พอทนไม่ได้ก็หาเรื่องที่จะทะเลาะเบาะแว้งและก็ทำให้เกิดการแตกแยกทางครอบครัวหรือทางสังคมเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น คนที่คิดจะแก้ไขปัญหาชีวิตและผ่านวิกฤตไปได้ขอให้อาศัยความอดทน เพราะความอดทนนั่นแหละจะทำให้คุณสามารถที่จะ รอให้สถานการณ์มันดีขึ้นและแก้ไขปัญหานั้นได้ ทุกๆคนต้องใช้ความอดทนนะครับ และถัดมานะครับสิ่งนี้สำคัญมากในการที่เราจะใช้ชีวิต หรือว่าในการที่เราจะแก้ไขปัญหาต่างๆนั่นคือการมองบวก Positive Thinking เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับทุกๆคนไม่ว่าปัญหานั้นจะเล็กหรือจะใหญ่ถ้าเรามองโดย การใช้ความคิดเชิงบวกเข้ามามันจะทำให้เรานั้นรู้สึกผ่อนคลายเชิงบวกยังไงครับให้คิดซะว่าทุกคนเกิดมาต้องเจอปัญหาปัญหามันเป็นสิ่งที่จะมาทดสอบ ว่าแต่ละคนมีศักยภาพมากแค่ไหนเพราะฉะนั้น ทุกๆคนที่เจอปัญหามันก็เท่ากับเป็นการ ทดสอบความสามารถของเรา ปัญหาที่เข้ามามันเข้ามาเดี๋ยวมันก็ออกได้ถ้าเราคิดในเชิงบวก ปัญหาที่เข้ามามันจะสอนให้เราเรียนรู้ในการที่จะจัดการกับปัญหาอย่างไรปัญหาที่เข้ามามันทำให้เรา เก่งขึ้นมันทำให้เรามีทักษะขึ้นถ้าเราคิดบวกปัญหาต่างๆจะจบ วันนี้นะครับผมเอาสาระดีๆหรือเอาแนวทางว่าเราจะทำอย่างไรให้ปัญหาชีวิตของเรามันหมดไปได้เราจะทำยังไงให้ปัญหาชีวิตของเรามันผ่อนคลายลง ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับเผื่อว่าเราจะได้สาระได้ประโยชน์จากการเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับและผมก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยนะครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ